สบายดีจ้าพี่น้องพ่อแม่สุคนเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ะมื้อนี้เชียร์พามากิน หมากม่วง อันนี้หมากม่วงต้นเด้อจ้าพี่น้องจ้าหรือว่าหมากม่วงแก้วหั่นแหละเนาะ
เอาเข้าไป
มา มามา
มันแบบ
โอ้
แม่เพิ่นว่า
ไม่
ก็จะไปใส่
น้ำปลาหวานเด้อพี่น้องจ้า เหนียวๆข้นๆเลย
เที่ยวหักคุกเขาสะอาดสะอ้านเถอะนะ เป็นตาอยู่เลยล่มลื่นเลย
สะอาดแท้ ความสะอาด
หอมหอมอ่ะ แนมผ้าผ้าเอ๋ย
ใจมา เปลือก
มันใส่ปุ๋ยผลกันบ่ได้เฮ็ดเนี่ย
งามนะ
มันสิเฮ็ดได้ย่างไปเดือนหน้าเดือนหลังสิลุ่มยัง เฮ็ดหยัง
เออเลยยาย เรียกก็ได้บ่ได้กินก็บ่กิน ได้แต่ดุ
กลัวแต่มันหูสองต้น
แซ่บเลยพี่น้องจ้า
ไป ตามแล้วเนาะ ทางใดล่นงามนะ
มันใส่ปุ๋ยผลกันบ่ได้เฮ็ดเนี่ย มันสิเฮ็ดได้ย่างไปเดือนหน้าเดือนหลังสิลุ่มยัง เฮ็ดหยัง
เออเลยยาย เรียกก็ได้บ่ได้กินก็บ่กิน ได้แต่ดุ
กลัวแต่มันหูสองต้นนั่นแหละ
แซ่บเลยพี่น้องจ้า
ไป ตามแล้วเนาะ ทางใดล่น มันอ้าวเลยฮักเอาฮักเอาฮัก
น้ำปลาหวาน
บักเก้ามันเอาขึ้นบ่ทาน
นะหากันเผานี่ พวกสิเผาเดี๋ยวนี้ ดังไฟอยู่ ไม่มันคงโอ้โหได้
ไม่
ไม่พาไม่นั่นแหละ
มันผสมคือมะม่วงกระซอเนาะพี่น้องจ้ะ
พาไม่ พาไม่ กินแล้วลง
สิสั่งมัน
เต่าว่าใหญ่มาลงเสือเต่าเต่ามันใหญ่ ที่นี่ได้ สาวแปด แปดโซ่ จะรุ่นใหญ่ๆมันลง
สิสั่งมันอยู่ดอกจักพัน
ก็เอาเงินเพิ่น500
เหลืองเนาะ แดด
ท่านนั่นสิหมดแล้ว นั่นสามสี่สอง ดังคืนก็ท่านได้ยัง ท่านจะน้ำดังคืนก็ท่านจะน้ำ กองข้างก็สิหมดกระพือ เอาไผ่ทิ่ม ว่าเผาไผ่ทิ่มเฮิงหมด
สิสั่งมันอยู่จักพัน มันตื้มให้ได้บักเก่า คือผู้อื่นนะ
ตื้มเก่ามันตื้มแล้วของก้อยก็มีให้ก็เต็ม ข้างใส่ได้นั่นนั่นอีกให้
อืม
ปากมันนะไอติมมันข้างด้วย
บักแม่นสิบ่ได้ ขี้ที่
ว้าวแล้วนะ สองตัวเดียวมันตื้มแล้ว เสียงปาก เจาะ ซื้อเดียว เออ 500เลยนี่มันก็ให้ สี่ซอกมันให้ ต่างให้น้ำพละ เจาะแล้วมันก็ข้างน้ำผึ้งมันก็ได้หลังจะเหิง กะมันก็ต้นมันก็ให้ แต่หลุดมาโยนปุ๊บป้าปุ๊บป้าแล้วก็ดังผ้าดังส้นมันก็ได้ตั้งหลาย นี่เพิ่นผ้าให้เมียเพิ่นอยู่บ่ส้นมันนี่
มันตื้นบ่เก่าหั่น
ยายเพิ่นนะ ยายเพิ่นว่ามื้อใดยายว่างออกมาผมสิผ้าส้นมันให้มือดำเพิ่นว่า เออ ผ้าไว้หั่นล่ะเอาใส่ซอกไว้ให้กันแน่ ไว้อ่อยนะยายไว้นะ
แม่นแตะก้อนนึงก็เลยตื้น
ให้อยู่ บอกมันดอกกับจะสิเอาเงินมาให้มันปัด มันหาตะปูเขา
เอาอยู่จักพัน
มันฝนตกวางนึงมันหล่นมันยังบ่ได้เผามันเปียก เพราะว่าเตามันต่ำเนาะมันก็นั่นเข้าไปบัดนี้มันแห้งมันก็เลย ดังไฟอยู่อย่างจุ นั่งอยู่หน้า เตาพอดีมันจุไฟ ฝนเข้าเมื่อซื่นหาวานนี้ดัง ยังบ่ติด มันดังอีก
ไปกินแล้วอีส้นจักตำ
ก็พรก็บ่ได้แถมผู้เดียว ไปซื้อแล้วเพิ่น
แซ่บ
ซื้อ กายสามศอกบ่ได้แถมนะ นี่ร้อยก็ได้สร้างมีแต่ทะเลาะทะเล บ่ได้คือของเก่านะ ของเก่าขาดได้ทานมัน ใหญ่จังกะ
ยากกะคักแท้
อืม ของอีร้อยหั่นน้อยๆเขาก็เลยบ่ได้แถม มันขึ้นสามศอกปีกายนี่สิเพียงกะ แต่เขาโลกเขาเลขกะเกิดบ่ได้ใส่ ยังบ่ได้ใส่ได้กะมันก็แต่ ของเก่า แม่นก็บ่มีดอกกะซื้อมาแถม มีเพียงปะ ของอีตานะบัดทางเทิงมีอยู่เป็นแท่งเงินให้เพิ่นใช้มาขาย
ถ้าใจบ่มุ่นก็สิ
เออทางใต้หัน
เอาชิ้นสุดท้ายพี่น้องจ้ะ
ที่เดียวกับอัน ข้างมุ้งนะ เกาะใส่ จักมันหยังต้นไม้ก็มี มีส้นบ่ก็แล้วไป
มันจกระโบกกันเนี่ยเด้อ สั่งกันเนี่ย
บอกให้ยายเด้อ
ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า บ่ได้กินหลายแล้วจ้ะ ย่านท้องเสียเนาะ กินหลายก็บ่ดีแล้วจ้ะ กินพอหอมปากหอมคอก็พอละ <laughs> ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สบายดีจ้า